นเร็ว
มันเนี่ยอารมณ์ดีเลยคนหยอก
<laughs>
ไม่เหมือนทุกวันทุกวันนะเมื่อยตั้งแต่เมื่อยอีกอะมื้ออื่นแห้งสิครับแดดเผาเออมื้ออื่นแห้งมืดมือแดดเผา
สวัสดีค่ะ สวัสด
มื้ออื่นแห้งสิเมื่อย
ี อีกรอบนะคะ รอบเย็นนะคะ ดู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 เขานอนอ้อนแม่ลีเขา หลบไม่ทันนะ หลบไม่ทันนะ
วันนี้อารมณ์ดีเนาะให้เล่นยังไง
เพื่อนอ่ะ เออเออแม่ลี <laughs> รองเท้ารองเท้า
หันไปทางนู้นจะเล่นได้เหรอ
เออ
หน่อยลูกนอนหน่อย
อยากเล่นกับแม่ลีนะคะ ดูนอนอ้อนใหญ่เลยนะ
อะไรเนี่ยด้า
วันนี้เขาอารมณ์ดีนะคะ อ้วนอารมณ์ดีนะคะ เพราะว่า อิ่มหรือยังเนาะถึงอารมณ์ดี อิ่มบุญว้าว มีตัง
ไอ้ตังเหรอ
มีตังค่ะ มีตัง
อ๋อเออต้องดู
ค่ะพี่นีดีอีกรอบค่ะสวัสดีรอบเย็นนะคะ
โอ้ยลืมลบหายลืมลบหายขอโทษ
คืออะไร
เพราะว่าเหลือเท่าไหร่ไง
โอ้เด็กๆก็จะเดินวุ่นๆกันนิดหน่อยนะคะ
ตั้งแต่ตรงไหนอะจำได้อะ
รอแม่ๆอยู่นะคะ วันนี้พรุ่งนี้เราจะไม่มีโรงเรียนนะคะ
จับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
วันนี้ไม่ได้เปิดโรงเรียน
จับมือหน่อยจับหน่อย เออ
เอ้ยเป่าอีกพูดอะพูดอะ เราเป็นมิตรกันเราเป็นมิตรกันนะสัน สวัสดีค่ะ คุณพี่วรรณา
สัญลักษณ์เขาจะหน่อยจะใหญ่เด้เนาะ
พูดอะพูดอะจับ shake hand shake hand อย่างดีเลยพุ่นพุ่นพุ่น พูดอะ วันนี้อารมณ์ดีถ้าแม่สมเข้าไปนี่บ่แม่นจังสีเด้ ตั้งจับตั้งไล่พร้อมผู้เด้ สุกใส่เลย สุกหลังใส่จักบาทแน่นะดาววะ <laughs> น่านจัดไป โอ้ ขอได้แท้นอคือกล้าว่าอ้วนเลย บ่ฮู้จักสิงที่นั่นสิงแน่นั่นฮู้บ่นั่น บ่แม่นพี่เสือได้นั่นพี่สิงได้นั่นอ้วนจำคนผิดแล้วอ้วนว่า อยู่ข้างบนออฟฟิศนะคะ อยู่นู่น อยู่ตรงลานแสดงแล้วก็ อยู่ แม่น้ำชีตรงที่เด็กๆเคยไปเล่นน้ำกันนะคะอุ้ยพี่นพพี่นพพี่นพกับแก้วตามไหม พ่อสิงห์โดนแล้วพ่อสิงห์ พี่ปีโอ้โห ตั้งนี่แม่ สงแป้งกันคักแต่ไงกรุบเลย <laughs> เราก็สิเมื่อยแห้งเนาะ
โอ้นั่งเล่นแน่นตัวเนาะ
<laughs> โอ้ยอยากเกียกทรายน้ำลูกว่าสันเถาะเอาเมื่อกี้ก็เห็นหยอกกันอยู่พี่กันน้องวันนี้ก็เศร้าหยอกกันแล้ว สวัสดีค่ะป้าต้อย กลับจากทำบุญช่องไม่เตือนแถมคอมเมนต์ไม่โชว์อีก เหมือนดูคลิปแห้งเลย อ้าว โอ้ ยังละอ้วนเอ้ย ไวๆ ยัง ตาเจ๊กหมดสภาพค่ะ ตาเจ๊ก <laughs> นี่ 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 โอ้ มื้อนี้เข้าใกล้ได้เอ๊ะ พุ่น พุ่น โชว์เลย โชว์เลย ยังไม่รู้เลยค่ะพี่ดิว คลิปนี้เตือนเหรอคะ คุณป้าประไพ โอ้ย คุณป้าประไพพะนะ คุณป้าต้อย คลิปนี้เตือนเหรอ ของพี่อย่างเนาะนี่ ผลไม้หมดยัง เหลือกี่ตะกร้า ซื้อหกตะกร้าค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ผลไม้ยังเหลืออยู่ เอาหกตะกร้าแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวสิบอกแม่ว่อนลงชื่อไว้ พี่อีหยังเนาะนี่ ผู้สิงห์ PEE ชื่อว่า
T
PEE
ก็ T ไง
T เหรอ
เออ ใช่ ไหนคุณรู้สึกอย่าง
เนี่ย
ไหน คนไหน คุณพี่ใหม่
พี่ใหม่ โอ้ คุณพี่ใหม่ พี่ใหม่ พี่ใหม่ หกตะกร้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ โอ้โห โอ้โห นั่งโชว์ใหญ่เลย อุ้ย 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 เฮ้ย อโศกอุ้มบุญมาเล่นละค่ะนี่ ผมอยากโชว์แล้วครับ ผมอยากโชว์แล้วครับ วันนี้ผมยังไม่ได้โชว์เต็มที่เท่าไหร่ครับ ว่าซั่น ป่วน ป่วน คาบโซ่โชว์อีก แข้วหลุดเด้อ ฟันหักนะ เหลือค่ะ คุณหนูปลายังมีอยู่นะคะ เมื่อกี้กล้วยเหลือ
กล้วยเหลือทั้งหมด 53 หวี
เหลือ 53 หวีค่ะ กล้วยทั้งหมดเหลือ 53 หวี แคนตาลูปไม่มีค่ะ มีแต่ผลไม้กับกล้วยนะคะ วันนี้จะติดใจให้พี่สิงห์ค่ะ ดู ดู ดูเขาทำ ดูเขาทำ โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผลไม้เหลือ 224 ไม่ถึง
ผลไม้เหลือ 224 ตะกร้านะคะ ผลไม้ ว่าไงคะ พี่หนูปลาจะเอากล้วยหรืออะไร ผลไม้ดี เราจะได้จัดเตรียมจัดให้เด็กๆ พร้อมๆ กันเลย โอ้วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ อบอ้าวเหมือนจะมีฝนเลย บรรยากาศเหมือนจะเป็นฝนเลยค่ะ
วันนี้มันจะสุก เขาบอกหนูเมื่อวาน
คนเก็บขยะจะแม่นแต่งตัวรอรอด้วยชุดของแม่ FC ด้วยค่ะนี่แม่ FC เพิ่นเอามาให้วังกะเว้นค่ะ เพราะเสียงคือแต่งตัวหล่อแท้มือนี้พะนะกล้วยนะคะใช่ค่ะหนูปลา
เอามาให้ขอบคุณหลายๆครับ
เสื้อหล่อๆนี้จากแม่ FC มาเมื่อตอนกลางวันนะคะ ก็นี่แหละค่ะได้ตัวเดียวนี่แหละค่ะ <laughs> เสื้อผ้าหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเลือกได้ตัวเดียวถือใจแม่ตมอยู่ตัวเดียว
หัวใส่จะให้ถือใจเมียเงินอยู่
เฮ้ยเฮ้ย แมนแม่เลือกให้เนาะ ให้ผัวใส่แต่ว่าถือใจเมีย เสื้อผ้าพ่อเตรียมก็มีแต่แม่สมได้ล่ะเลือกให้
ดาวเอ้ยอย่าเด่นสูงกันลูก
ดาวบอกผมอยากโชว์ผมอยากโชว์ วันนี้ยังโชว์ไม่เต็มที่เลย
แม่สมจัดไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาบอกใหม่
จักตะกร้า
จากพี่เกสร10ตะกร้า จากพี่นิสารัตน์30ตะกร้า พี่ใหม่6ตะกร้า ทั้งหมด46ตะกร้า
คุณพี่ทองสีกล้วย6หวี
จัดพร้อมกล้วย6หวีคุณพี่ทองสีเลย
เดี๋ยวไล่ไม่เบิ่งพูดได้เนี่ยก็
พี่ทองสีกล้วย6หวีนะคะ แล้วก็ พี่เกสร10ตะกร้า พี่นิสารัตน์30ตะกร้า พี่ใหม่6ตะกร้าค่ะ
โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะ
จัดไปเลย 46ตะกร้า พร้อมกล้วย6 หวีค่ะ
หนูปลาบอกกล้วย8หวีค่ะ ให้น้องน้องค่ะ พี่เดือน2หวีค่ะ กล้วย8หวีให้พี่เดือน2
หนูปลากล้วย 8
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พี่เดือน2เนาะ แล้วใครอีก
แค่นี้แหละ
มีอีกคนนึงอะที่บอกว่าพี่เดือนหรือเปล่า
ไหน
โอ้ให้พี่เดือน2 หวี
ให้พี่เดือน2หวี
อ๋อ
กล้วย8หวีนี้ให้เด็กๆใช่ไหมคะ ส่วน2หวีนี้คือ ให้พี่เดือนเป็น10หวีบอกค่ะหนูป้า เดี๋ยวรอคำตอบก่อน สวัสดีค่ะยาม ค่ะแม่สมพนะเป็น10หวี ของเด็ก8หวีของเด็กเอ้ยของเด็ก8หวีของพี่เดือน 2
ของคุณท่องสี โหของลุงป๋าสีไผ่พี่เดือน2หวี
แม่สมคะยอดผ้าป่าเท่าไหร่คะพี่ก้าวงานยุ่งไม่ได้ดูเลย เท่าไหร่ก่อพี่
ย้อนไปอยู่ในคลิปค่ะจำไม่ได้แล้ว
จำบ่ได้พะนะ ย้อนไปเบิ่งในคลิปใดล่ะ
คลิปของแม่ว่านคลิปผู้ใดมีเหมือนค่ะมีเหมือนมีเหมือน
คลิปของ แม่ว่อนคลิปของแม่สมกับมี่ค่ะ มีนะคะ ก็จำไม่ได้แล้วอะค่ะ ว่าเท่าไหร่เพราะว่าก็ต่อยอดมาเรื่อย ของเดอะแก๊งที่ เราเอาไป ถวายให้กับหลวงปู่นะคะ ก็ต่อยอดก็มาเรื่อยๆนะคะ 75747พะนะ แม่ FC เพิ่นหู <laughs> เพิ่นเหม็นมาบอกกันแล้ว โอ้ยบรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วนะคะ
เปิดให้คอยนี่ละ
แดดลมลมตกแล้ว เหมือนฝนจะตก ฝนสิตกห้ำบุญพระเวทบ้านพระราชเด้อบัดนี้ ขออนุญาตให้พ่อเสียงความขยัน200 คะแนนแม่สมไม่ตอบอ้าวหนูบ่ได้อ่านพี่ดิวขออภัยเด้อค่ะ ถามแม่ <laughs> แล้วแต่พี่ดิวเลยนะคะ หนูไม่ได้อ่านเม้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพ่วนพ่วน มิ่งหน่อยเพิ่นอยากมาเล่นกับพี่เดือน พี่มิ่งมิ่งจะมาเล่นน้ำพี่เดือนนะคะ <laughs> จับลอยมาเล่นน้ำเขาแล้วนะน้อยๆนะ เนี่ย
เอากล้วยไปให้พี่เดือนก่อนสองหวีก็ได้พ่อพี่ รับ
ตอนนี้พ่อๆก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ
กล้วยให้พี่เดือนสองหวี เอาไปให้ก้อนแม่พ่อพี่
ฮึดฮึดชึดชึด
พี่ต้องมาบอกทั้งพี่
หุยเลหุยเอาเด็กๆหุยเลหุยเอาเดินต่อไปก่อนที่ได้กินเอา
กล้วยสองหวีไปให้พี่เดือนแล้ว
ให้พี่เดือนใช่ไหมคะค่ะโอเคค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ลุงหอมไปใส่หน้าบ่ แม่นบ่ปะแก้
โอ้ลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยลมฟือฟือเลย
บ่มือนี่แม่
ลมพัดวีวีเลยบรรยากาศเหมือนฝนเลย
บ่แม่นหยัง
จะเป็นฝนหรือเปล่า
ไถมาดันนั่นบกนานออกให้ในเด้อมันสิเกิดเชื้อราแม่บ่แม่นหยังของสร้างนะ
กลัวว่าจะเป็นฝนนะคะนี่ ฝน
เก่งก็ดาวอีก
เลิศหลัก
ผู้ชายบ่ปานใดกับไม่ยิ่งนี่เข้าใกล้บ่ได้เด้
กทมร้อนมากพะนะ
บ่เป็นแม้กระทั่งแม่นะคะหลังใส่แม่วับ
ร้อนค่ะเมื่อเช้าร้อนอบอ้าวมากแต่มาตอนนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะแดดบดแล้วค่ะ
เอากล้วยไปนับบ่ค่ะ
มีลมด้วย
กล้วยของคุณท่องสีหกของ
ตอนนี้เด็กๆก็ได้ทานกันแล้วนะคะ
ใส่กันเลยแม่นบ่
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับผลไม้
ค่ะ แม่สมกล้วยก็ใส่กันแล้วเด้อ กล้วยของคุณทองสีกับหนูปลาเป็ด
จ้าเราเอากล้วยใส่กับผลไม้มาให้เด็กๆแล้วนะคะระวังพายุฤดูร้อนด้วยจ้าคุณนะ นี่แหละค่ะสิ่งที่กลัวที่สุดคือพายุฤดูร้อนนี่แหละ ขอบคุณค่ะคุณพี่ทองศรีโอนแล้วนะคะ โอ้เด็กๆได้กินนิ่งกันทุกเชือกเลยค่ะนี่หมดของกินกะเดินต่อว่าสันออกกำลังกายให้มันย่อยเพื่อที่ได้กินต่อไป <laughs> นี่พายุมาอีกแล้วเสาร์อาทิตย์นี้โอ้มาใส่บุญพระเวทบ้านทลาดเลย เสาร์อาทิตย์นี้ว่าสันว่าพายุ นี่ค่ะพี่ปีนะคะพี่บุ๊กนี่ยืนกินอยู่นี่ค่ะอยู่มุมพุ่น พี่ปีกับน้องดาวอยู่กรมค่ะพายุจะเข้าอีสานบุรีรัมย์สุรินทร์โคราช27 28พนะ 27 28เนาะสุรินทร์ก็มีเนาะสุรินทร์โคราชบุรีรัมย์ มาแต่ฝนเด้อค่ะลมพายุอย่ามาเด้อ ห่วยจังไดจังหวัดจังสัน เดี๋ยวสิแลนมาอยู่บ้านพ่อใหญ่พริกนี่ล่ะ
แม่สมผลไม้เหลือ178ตะกร้า
ผลไม้เหลือ 178 ตะกร้ากล้วยเหลือ
178 ตะกร้า เดี๋ยวกล้วยลบก่อนนะ
อ๋อกำลังเคลียร์กล้วยอยู่นะคะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ผลไม้เหลือ178ตะกร้าสุดท้ายนะคะ ติ้งหนองติ้งหนองผู้ใดสิมาเนาะ178ตะกร้าสุดท้ายมามาค่ะมาเด็กๆฝ่าสิได้กลับบ้านค่ำละ พอสิได้ไปนอนพักเอาแรงมื้ออื่นเช้ากะต้องได้ ไปทำงานแต่เช้าค่ะพรุ่งนี้ น้องตอนนี้น้องดาวกินเยอะๆนะพรุ่งนี้จะไปทำงานแล้วนะ ไปเป็นส่างปลา
กล้วยเหลือ37แม่สม
กล้วยเหลือ37หวีนะคะ เมืองพี่ปีหย่ำแก้มตุยตุยเลย นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลิศลักเฮ็ดหยังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยว้าเลิศลักไหม สวัสดีค่ะสุจิตราพรุ่งนี้พี่ปีไม่ค่ะพี่ปีไม่ได้ไปนะคะพรุ่งนี้เราจะเอาแม่ต่ายไปนะคะ
สร้างน้อยกับสิไปแต่พี่บัวบานกับพี่เลิศรักกระดาวสาม
อ๋อช้างน้อยไป3เชือกนะคะพี่บัวน้องดาวเลิศลักนะคะไปเป็นช้างป่าช้างคล้อง
เนี่ย สร้างไปให้เขาอะไรคุ้ม <laughs>
ไปเป็นต่างให้เขาไรคุ้มครอง ไปเป็นลูกสร้างวสันวา
พอไปอยู่โรงเรียนเลยสิปิด
พรุ่งนี้ปิดพรุ่งนี้ปิดเรียนนะคะพรุ่งนี้ปิดเรียน
พอไป ทัศนศึกษานอกสถาน
โอ้พรุ่งนี้พ่อหอบแน่ๆพะนะ
คนอื่นเขาบอกหอบดอกสิหอบแต่พี่เริ่มคนเดียวหั่นละ
เดินไกลนะคะพรุ่งนี้เดินไกล เราก็เลยไม่
หนูใส่รถไปค่ะ
หนูก็เลยไม่เอาพี่ปีไปนะคะเอาแม่ต่ายไปแทนนะคะ อ้วนขามเขตพนาอ้วนไปแท่นพี่เดือนค่ะหัวหน้า สวนสัตว์มาขอ
เขาไม่มีช้างป่าเขาไม่มีช้างที่วิ่งได้
หัวหน้ามาขอนะคะ
เขาก็เลยมาขอเปลี่ยน
ขอช้างเล็ก
จากพี่เดือนเป็นน้องดาว
เขาเลยเปลี่ยนตัวค่ะเปลี่ยนเอาดาราน้อยไป
หลังๆคุณน่าจะไปวิ่งกับเขาบ้างนะ
เป็นห่วงตาเลินจะวิ่งไหวไหมพนะ พูนพูนพูนตะกร้าพี่ปีอุ้มบุญเอาออกไปแล้ว
ไปวิ่งกับดาว
ลุงโอ๊ตตะกร้าพี่ปีอุ้มบุญเอาออกไปแล้วพุ่น อุ้มบุญบอกเดี๋ยวเก็บตะกร้าให้ว่าสัน <laughs> ฮะ หนูบ่เก็บบ่แม่นของหนู บ่ใช่ของหนูหนูบ่เก็บว่าสันว่า <laughs> ตาเลินไม่วิ่งหรอกเหนื่อยเดินดีกว่าพะนะ ตาเลินสิวิ่งทันลูก
เหลือ 178 ตะกร้ากล้วยเหลือ37นะคะ
กล้วยเหลือ37ผลไม้178ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่นิดกล้วย2 หวีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่นิด อ้วนวิ่ง5 เมตร <laughs> ยอมโดนจับแน่ๆ
พี่นิดใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่นิด นออีดอ นิด
ทำไมปากกาเราไม่ค่อยออก
ขอบคุณค่ะ กดไลค์ให้แล้วจ้าพนะ ตอนงาน ช้างตะเลินวิ่ง ไปให้เขาจับเสย <laughs> เพิ่นเหนื่อยจิเนาะเพิ่นเล่นไปให้เขาจับเพิ่นสิคร้านเล่นต่อ <laughs> เหนื่อยนะคะ พรุ่งนี้เด็กๆจะไปไหนกันล่ะคะพรุ่งนี้น้องดาว พี่บัวแล้วก็เลิศรักนะคะจะไปเป็นช้างให้เขาคล้องนะคะช้างป่านะคะไปแสดงอยู่ในป่าอยู่หลังออฟฟิศนะคะตรงที่เด็กๆไปเล่นน้ำชีกันนะคะ
เขาบอกว่าไปเซ็นชื่อ2 โมงเช้า
แม่ลีตามไปส่งเสบียงช้างป่าหรือเปล่า
เซ็นชื่อ 2 โมงเช้าเสร็จ ก็จะทานข้าวทานอะไรกันที่นั่น
<laughs> ไปอยู่ค่ะไปอยู่ค่ะ
แล้วก็จะเริ่ม ไปเป็นช้างป่าอยู่ตรงนู้นในป่าตรงสระน้ำทางบ้านจินดา
ข้าวน่ะเขาให้แต่ควาน
ให้แต่ควานช้าง
ข้าวเขาเลี้ยงแต่ควานช้างแม่ๆที่ไปตามควานช้างน่ะหากินเอง
ดาวบอกเอา
ดาวเสกไส้แล้ว
พี่ดาวมาแม่ที่โดนแม่พี่นะ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้พี่ปีเฝ้าบ้าน ยังไม่รู้ว่า จะไปเล่นกับชายเลิฟหรือเปล่านะคะก็รอดูก่อนว่าชายเลิฟจะไปที่ทำงานหรือเปล่า ถ้าชายเลิฟไปก็จะให้พ่อเสมเอาไปผูกไว้ให้ที่นั่นนะคะไปอยู่กับแม่โม เพื่อที่จะได้มีเพื่อนนะคะ อ๋อใช่ค่ะไม่มีไลฟ์นะคะเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะ เป็นเขาอนุรักษ์ค่ะเขาอนุรักษ์สำหรับช่างกล้อง
มีอีกบ่แม่สม
บอค่ะ
178กับ37
ไผสิไล่ตัวเนี่ยนี่ มันเอา มันห่อนเนี่ยมันไปไว
อ้น
อ้นบ่อยู่
มาไล่ต่อแน่ แม่ไพ่มุนันละ
แม่อันนะสิไล่ เอาไปทำงานเลยค่ะผูกที่พเนียดนะ พเนียดพเนียด
เอากล้วยให้พี่เดือนแน่6 หวีจากพี่ดิว
อ๋อ
กล้วย6 หวีจากพี่ดิวเอาไปให้พี่เดือนตอนนี้เลย
ขอบคุณนะคะพี่ดิวกล้วย6 หวี แม่ลีเตรียมอาหารไว้ให้ลูกชายแล้วล่ะนะ เดี๋ยวเขา ใช่ค่ะพรุ่งนี้เขาห้ามถ่ายนะคะถ่ายไม่ได้นะคะไปได้ค่ะแต่ห้ามถ่าย YouTube
เอาไปให้เลยพ่อใหญ่พี่เอาไปให้เลย
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็แม่ตุ๋มขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวไปติดตามต่อกันที่ช่อง พายเลิศลักษ์นะคะ
แม่สมอย่าเฝ้า เดี๋ยวให้คนเอากล้วยไปให้พี่เดือนก่อน
ฮะ ไปเอาไปกัน
หกหวีไปแล้วนะคะ
หกหวี
จากพี่ดิว
จากพี่ดิวไปให้พี่เดือนนะคะ คุณตาพริกจัดไปนะคะ ให้แม่ภัยได้ไหมครับ แม่สมอยากฟังเรื่องผีครับ ดาว
เดี๋ยวแม่ไพ่ต่อไปถ้าผลไม้บ่หมด
ยามค่ำสิกล้าฟังอยู่บ่น้อ บ่ย่านพี่นวลย่านผีบ่น้อนี่น้อ สิว่าให้แม่ไพเล่าเรื่องผีนี่ แม่ไพกลับแล้วเหรอคะ ยังค่ะ แม่ไพยังอยู่นะคะ แต่ว่าให้แม่อันไล่ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ไพตามมาเด้อค่ะเด้อ หนังผีเขาให้เล่าตอนเย็นมันจังแบบคึกคืน
ไปวัดหมดแล้ว
โอ้ แม่ไพว่าเอาไว้วัดหมดแล้ว ว่าซั่นว่ามื้อเช้าไปเฮ็ดบุญอยู่วัด ปล่อยหนังผีไว้วัดหมดแล้ว
รถมันเต็มหลายเลยมาบ่ได้
โอ้ รถเต็มมาบ่ได้พะนะ แม่ไพพะนะ รถเต็ม เอาภาพยนตร์มานำบ่ได้
บ่ค่ะ ก็เลยเอาไว้วัดก่อน
FC ผีเยอะแท้พะนะ <laughs> พี่น้อง แม่สมรับคะแนนคนขยันที่แม่วอน โอเคค่ะ พี่ดิว ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ